New Nissan Almera MY23 รุ่น V จัดเต็มพร้อมชุดแต่งรอบคันและแม็กขอบ 17 สวัสดีครับ ผมโน้ตนะครับจาก Nissan NJ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชม New Nissan Almera นะครับผม MY23 เป็นตัวรองท็อปนะครับรุ่น V พร้อมชุดแต่งรอบคัน Maximus GT และ Max ขอบ 17 นะครับผม Max ขอบ 17 เนี่ยเป็นของ Emotion R นะครับผมลาย FRE หรือลายเขากวางนั่นเองเป็นสีดำ นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับชุดแต่งตัวนี้และคันนี้จัดเต็มยังไงบ้างนะครับผม เราไปดูในส่วนของทางสเกิร์ตด้านหน้าก่อนนะครับผมสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสเกิร์ตแบบขนาดใหญ่เลยนะครับผมทำให้รถดูแบบว่าใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ความสูงจากพื้นของตัวรถเนี่ยจะอยู่ประมาณ 15 เซนได้เลย เวลาเราขึ้นลูกระนาดเนี่ย ลูกค้าหลายคนไม่ต้องห่วงเลยครับว่าจะ ขูดหรือเปล่านะครับผม ด้านหน้านะครับผมก็จะมีโลโก้คำว่า Maximus ติดอยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Maximus เหมือนกัน จะเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับผมจะฝังเข้าไปในตัวสเกิร์ตเลย แล้วก็ด้านข้างนี้ครับจะเป็นรุ่นครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น GT นะครับผมสำหรับชุดแต่งตัวนี้ สเกิร์ตด้านข้างครับผมจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมก็จะเป็นสีขาวดำ ตัดด้วยสีแดงนะครับผมทางด้านล่างนี้ แล้วก็รถคันนี้ลูกค้าเนี่ยได้เลือก สติกเกอร์ ขนาดใหญ่ของ Maximus ติดอยู่ด้านข้างด้วยนะครับผมตัวนี้ เรามาดูในส่วนของทางด้านหลังกันครับผม สเกิร์ตด้านหลังนะครับผมจะเป็นสเกิร์ตแบบ เป็นปลายท่อ4ใบนะครับผมตัวนี้จะเป็นท่อรองนะครับแต่ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หรือที่เขาเรียกกันว่าสปอยเลอร์ตูดเป็ดนะครับตัวนี้ จะเป็นสีดำเงานะครับผม เรามาดูของส่วนทางด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็จะมีสติกเกอร์โลโก้ Maximus เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ยังมีสเกิร์ตด้านข้างเป็นแบบเดียวกับฝั่งนู้นเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของล้อแม็กนะครับผมตัวนี้เป็นล้อแม็ก Emotion R นะครับผมเป็นลาย FRE ตัวนี้นะครับผมหรือว่าที่เราเรียกกันว่าลายเขากวางนะครับผมสีดำนะครับผมมาพร้อมกับ ตัวครอบดิส ตัวนี้นะครับ เป็นสีแดงหรือว่าถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้สีอะไรก็สามารถบอกผมได้เช่นกันนะครับผมแต่อันนี้ลูกค้าเขาแจ้งมาว่าอยากได้เป็นครอบดิสสีแดงนะครับผมตัวนี้เป็นแม็กขอบ 17 เลยครับ เพิ่มความดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเจ้า Nissan Almera รุ่น V หรือรุ่นรองท็อปเนี่ยนะครับผมก็จะมาพร้อมกับ ระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับผมแล้วก็เบรกฉุกเฉิน แล้วก็ยังมีตัว Cruise Control จริงๆแล้วเนี่ย Cruise Control เนี่ยก็จะมาพร้อมมาตั้งแต่รุ่นกลางและหรือรุ่น EL นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น Almera รุ่นรองท็อปเนี่ยตัว V นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ ครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะไม่มีพวก blind spot เตือนออกนอกเลนแล้วก็เตือนออกนอกเลนนะครับผม ขออภัยด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Nissan Almera ตัวรองท็อปรุ่นนี้นะครับผมตัวนี้ลูกค้าเนี่ยก็เลือกแบบว่าชุดแต่งแบบจัดเต็มเลยนะครับผมเป็นชุดแต่ง Maximus GT พร้อมแม็กขอบ 17 นะครับผมของ Emotion R นะครับผมแล้วก็ยังมีสติกเกอร์ด้านข้างเป็นของสำนักแต่ง Maximus เลยนะครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับผมท่านใดสนใจรถนิสสันรุ่นไหนนะครับผมสามารถโทรมาคุยกันได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับผมหรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เหมือนกันนะครับผมอยากสอบถามแคมเปญรายละเอียดต่างๆมีงบในการออกรถเท่าไหร่อยากได้รุ่นไหนหรือยังไงสามารถโทรมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมโน้ตจากนิสสัน NJ นะครับผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ